ค่ะ สวัสดีจ้ะมื้อนี้ ย่าก็มีโอกาสดี เพราะว่าย่าอยากออกคลิปแต่เช้า ก็สิมาไลฟ์สดให้ลูกให้หลานที่ อยู่ ทุกสารทิศเนาะที่หูจักย่าทุกๆคน มื้อนี้ย่าก็มานั่งอยู่ที่หน้าศาลของย่านาคีบารมีนำโชคกับปู่ธนมูลเนาะค่ะ ที่ท่านมาโปรดภายให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมาน เมื่อวานนี่ก็ เลขฮานอยนั่นถ้าเฮาตัดเลนเพราะว่าให้ย่าย่าให้สามโตวมันมันเข้าทั้งหมดนั่นล่ะ แต่ว่าลาวก็คือลูกน้ำฝนกับลูก ชื่ออะไรหรอกจะยายังจำบ่ได้ เพิ่นก็ขอว่า ลูกขอ อ่าเลขลาวว่าซั่นย่าก็เลยว่าซื้อทันบ่ลูกประมาณเลขกำลังออกไอ้ฮานอยคือ วี ไอ พี ออกแล้ว ย่าก็เลย ส่งไปให้ว่าย่ามักอัน สามหนึ่งหนึ่งสามเข้าก็ได้อยู่จ้ะ เออก็ขอขอบพระคุณที่ลูกฝน ถือ ก็โอนมาให้ย่าได้ใส่เนาะมาซื้อธูปเทียนหนึ่งพันบาท แล้วก็ลูกผู้หนึ่งก็โอนมาให้สองร้อย มื้อนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆด้วยจ้ะมีแต่เลขอันฮานอยเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันวันพฤหัสเนาะค่ะ ย่าก็คิดว่าวันพฤหัสนี่มันสิร่ำรวย หลายน้อยอยู่คันว่ามื้อใดลาวนี่ย่าสิแบบว่าจังใดมันมันชนกันหรือจังใดนี่ล่ะจ้ะ เอามื้อนี้ย่าก็สิได้มา บอกแนวทาง ก็ขออัญเชิญปู่ธนมูลย่านาคีบารมีนำโชค เจ้าปู่เจ้าย่าที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ให้มาบอกลูกหลานเด้อขอให้เฮงเฮงปังปังสิ่งที่ปล่อยมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกคน จ้าเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งว่า เลขฮานอยมื้อนี้มันสิมาตัวเด็ดตัวเด่นตัวใดเนาะจ้าเอาจ้าเอา ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่คิดถึงคิดฮอดจ้า เอาจ้าเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิงเพราะว่าเลขฮานอยมื้อนี้ ตัวเด่นตัวเด็ดมันสิมาตัวใดเดี๋ยวยาสิให้ ซูมให้เบิงเนาะค่ะ เอา มื้อนี้เลขตัวเด่นตัวเด็ดก็คือสามตัวย่าเด่นไปที่ สองหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์หกหนึ่งด้วยจ้ะ ที่นี่ย่าก็มาตัดให้ก็คือตัวเด่นตัวเด็ดก็คือสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด จ้ะ ตัวรองตัวกันก็คือ หกศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนให้โชคให้หมาน ถึงหน้าถึงตากัน ก็ขอให้ร่ำให้รวย ซื้อย่าก็บ่ได้มาเชิญชวนให้มางมงายการพนันเนาะค่ะ ก็ขอให้เล่นก็ให้มีสติ ถ้าเฮาบ่ขาดสติเฮาสิมีสตังค์จ้ะ ผู้ใดซื้อเป็นก็สิมีโชคมีชัย คันว่าซื้อบ่เป็น ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งดิ้นรน ยิ่งติดหนี้ ย่าก็เคยว่าเฮาก็เฮ็ดหน่อยไปหาหลาย เฮาบ่ต้องไปดิ้นมากเกินไปจ้ะ เอาย่าก็ขอซูมให้เบิ่งแล้ว ถ้าจะถ้าจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคน มื้อนี้ให้ร่ำให้รวย ให้มีเก็บมีออมจ้ะ ภายภาคหน้าเฮาสิมีความสุขความเจริญไป ให้อยู่ดีมีสุขย่าขอประทานพรก็ขอให้แตกตั้งสามน้อยเนาะยังบ่ได้ก็ขอให้มันแตกสามน้อยเด้อ เจ้าปู่ธนามูลก็ดีก็ขอให้ประทานพรให้ลูกให้เต้า มื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย เอาก็ขอจบเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถือว่าสวัสดีค่ะ